คุณผู้ชมครับลูกข้างกรีนบางคนสมัยนี้เขาเรียกลูกข้างเตียงหวายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเรียกลูกข้างเตียงแต่เอาว่ามันเป็นลูกข้างเกียงแล้วกันเฮ้ยข้างกรีนวันนี้หวายอยู่กับสามตำแหน่งลูกกอล์ฟที่เราจะเล่นต่างกันครับคือหนึ่งคือลูกอยู่ใกล้กับขอบกรีนแบบนี้เขาเรียกว่ามีพื้นที่ให้ตกแล้วกลิ้งไปหาหลุมลูกที่สองถ้าเป็นทางเขาเรียกกันง่ายๆทางหวายเรียกแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นลูกที่มีจุดตกกับพื้นผิวในกรีนแบบ ห้าสิบ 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 เป็นพื้นที่นอกกรีนอีก ห้าสิบ เป็นพื้นที่ในกรีนถ้าเนี้ยลูกกอล์ฟก็ต้องโด่งขึ้นหน่อยแล้วสุดท้ายที่เป็นลายที่ถือว่าไม่ง่ายเลยสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นหรือแม้กระทั่งมืออาชีพต่างๆก็ตามหรือหวายเนี่ยแหละคือมีพื้นที่ตกในกรีนเนี่ยน้อยมากถ้าจากสายตาตอนนี้นะคือมีพื้นที่ตกในกรีนอยู่สักประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นพื้นที่นอกกรีนอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในคลิปนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวหวายจะเล่นด้วยเหล็กเหล็กเดียวคือ ห้าสิบหก องศาแต่ให้ผลลัพธ์มันได้ทั้งลูกโด่งลูกลอยกลางๆแล้วก็ลูกพุ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับแล้วเหล็กที่หวายจะใช้คือ ห้าสิบหก องศานะครับจากทาง Epon นะครับที่ชื่อว่า Tour Wedge Type M นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้ยมันเงาซะแสบตาเลย
ใช่ใช่เงาแวบเลยแสบตาเลย
ไปลุยกันเลยดีกว่า
เริ่มจากลูกที่อยู่ข้างกรีนก่อนที่ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องลอยโด่งอะไรมากนะฮะเพราะเราขอแค่พื้นที่ในการลอยข้ามตรงนี้หน่อยแล้วก็กลิ้งเข้าไปหาหลุมลักษณะนี้เดี๋ยวกล้องมาด้านหน้าเลยจะเห็นชัดนะฮะหวายจะให้ลูกกอล์ฟอยู่ทางเท้าขวามากกว่าปกตินะครับโดยที่จะเริ่ม set up จากการยืนเท้าชิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะหลดไม้ลงไปแล้วแยกออกเฉพาะเท้าซ้ายนะครับมือก็จะเอียงอยู่หน้าขาซ้ายแล้วก็จะชิปไปเลยนะฮะลักษณะนี้จะได้ลูกที่พุ่งหน่อย ball position อยู่ทางเท้าขวาอ่ะลองดูครับยืนเท้าชิดมือจดแยกออกเท้าขวาน้ำหนักอยู่เท้าซ้ายมากกว่านิดหน่อยไปอืมสังเกตว่าลูกจะพุ่งและกลิ้งเข้าหาหลุมนะครับโอเคพอมาเป็นลูกที่มันอยู่ในตำแหน่งที่สองจุดตกมันน้อยลงนะฮะเพราะว่าเราอยู่ห่างจากขอบกรีนมากขึ้นคราวนี้ลูกมันจะพุ่งมากไม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวตกข้างนอกกรีนเยอะๆเดี๋ยวมันควบคุมลำบากใช่ไหมฮะคราวนี้สิ่งที่หวายจะทำยังคงเป็นเหล็กเดิมครับยังเป็น Epon Tour Wedge Type M อยู่นะฮะห้าสิบหก องศาเหมือนเดิมแต่คราวนี้จากเดิมที่เมื่อกี้เราเล่นลูกพุ่ง ball position ไว้เท้าขวาคราวนี้หวายจะให้ ball position อยู่ตรงกลางก็คือแยกสองเท้าออกเท่าๆกันนะครับแล้วก็ชิปเข้าไปก็จะได้ลูกที่โด่งขึ้นโดยที่เราถือเหล็กเดิมอยู่ขึ้นปุ๊บแยกสองเท้าออกเท่าๆกันลูกกอล์ฟก็จะอยู่ประมาณตรงกลางนะฮะแล้วก็ไปฮะ โอเคครับ ผลงานก็รับได้อยู่ประมาณสักพัตเตอร์กว่าๆโอเค อันสุดท้ายนี่ไม่ใช่ลายง่ายเลยนะ ถ้าเกิดเราไปเจอลูกแบบนี้ในสนามกอล์ฟนะครับคุณผู้ชมคือจุดตกมันมีน้อยกว่าพื้นที่ข้างนอกมาก ดังนั้นมันมีความจำเป็นที่ลูกมันจะต้องโด่ง คราวนี้ว่าจะเล่นยังไงด้วยให้มันโด่งขึ้นและเป็นเหล็กเดิมคือ ห้าสิบหก องศานะฮะ ก็คือ set up เสร็จปุ๊บพอเราอยากได้ลูกโด่งจากเท้าชิด เราแยกเท้าขวาออก คราวนี้ ball position จะอยู่เท้าซ้าย แล้วก็ชิปได้เลยครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ ถ้าอยากได้ลูกโด่งขึ้น ball position อยู่เท้าซ้าย ตำแหน่งลูกกอล์ฟอยู่เท้าซ้าย set up เท้าชิดนะฮะ โอเค แยกเท้าขวาออกเยอะหน่อยนะครับ ball position อยู่เท้าซ้าย เราเล่นได้เลยโอเค ดูฮะ โดยรวมถือว่าพอรับได้อาจจะไม่ได้ถึงกับใกล้หลุมมากนะครับ แต่ก็คุณได้ลุ้นกับพัตเตอร์พัตต่อไปแน่นอน ดังนั้นการทำสองพัตจากลูกที่เราชิปเข้ามาทั้งสามลูกเมื่อกี้เนี่ยหวายว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เผลอๆมีได้ลุ้นหนึ่งพัตเลย
และทาง Epon ยังมี Tour Wedge Type S ที่เป็นสีดำเท่ๆ ใบเล็กลงกว่าตัว Type M สามารถเล่นได้ง่ายในทรายโยนโด่งหญ้าสั้นหญ้ายาว ตัวนี้สามารถทำได้ดีเลย และเพิ่ม spin ให้กับคุณผู้ชมที่มีปัญหาตีแล้วตกอาจจะไม่ค่อยหยุดตัวนี้ก็ถือว่า work เลยฮะ ยังไงหวายอยากให้คุณผู้ชมไปทดลองด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวหวายจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปทดลองได้เลยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็สามารถเอาไปทดลองใช้ได้ทดลองซ้อมได้นะคุณผู้ชม ลูกสั้นยังไงต้องซ้อมคุณผู้ชม รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องนำไปซ้อมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย แล้วก็ขอบคุณ Epon ด้วยที่ส่งอุปกรณ์ดีๆแบบนี้มาให้เราลองนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับคุณผู้ชม